สวัสดีครับ แนวทางในการเก็บ Platinum Trophy ของเกม Sekiro Shadows Die Twice นะครับ ก็มาต่อกันนะครับ จากตอนที่แล้วเราขึ้นมา เกือบจะถึง ชั้นบนสุดของปราสาทเป็นรอบที่2แล้วนะครับ เราเพิ่งจะปราบ มินิบอสนินจาม่วงตัวหัตถเทวะไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยบอสที่ยากเป็นอันดับต้นๆในเกมนี้กันนะครับ ก็คือ ท่านเสด็จพ่อบุญธรรมของเรานะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่น ยากแต่ไม่สุดนะครับ ยังมีจะไปเจอกับแกในอดีตซึ่งยากกว่านะครับ อันนี้เราเจอแกในปัจจุบันก่อน ไม่รู้ทำไมในอดีตยากกว่า อันนี้เรามีลูกประคำ4ลูกแล้วนะครับ ก็เพิ่ม HP ไปเลยนะครับ แล้วก็ มี skill อยู่3 point นะครับ อัพอะไรดี อันนี้สำนักกลางเวหา มวยวัดเซมโบจิ ผมอัพ ไม่รู้อัพอันไหนดี อัพอันนี้แล้วกันครับ สำนักกลางเวหา โอเค ไปลุยพ่อบุญธรรมกันเลยครับ อาวุธที่ใช้ เอาดาวกระจายติดไว้หน่อยก็ได้นะครับ เผื่อไว้ขว้างพ่อนะครับ อ้าว ลืมไปว่ามีตัวนี้อยู่ ลืมไปว่ามีไอ้ตัวนี้อยู่ตรงนี้ <laughs> กลายเป็นเดี๋ยว ต้องสู้แบบเลือดไม่เต็มเลยนะครับ นินจาม่วงเห็นเราแล้วนะครับ แต่เราจะไม่ไปยุ่ง เพราะเราจะไปลุยกับท่านพ่อกันเลยนะครับ โอเค ขอข้ามคาซีมเลยนะครับ
お主のこと。
ก็มาคุยกับพ่อนะครับ
父上、生きて
はかお前
みほ
わ
で
わだいそし
ถ้าเลือก ทำตามกฎเชื่อฟังท่านพ่อนะครับ ก็จะได้ฉากจบแบบชูร่านะครับ ส่วนถ้าไม่ทำตามกฎเนี่ยก็จะได้ เล่นต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อไปเอาฉากจบอีก3แบบ ผมจะเอาฉากจบแบบชูร่าไว้จบตอนเล่นรอบ NG Plus นะครับ เดี๋ยว 3 การจบ3แบบแรกจะเอาไว้ในรอบนี้ก่อนโดยใช้การ Backup Save นะครับ ก็จะเลือก ไม่ทำตามกฎนะครับ
できます。
でき
เราก็จะต้องสู้กับท่านพ่อนะครับ ไม่รู้จะชนะไหมนะครับ เพราะพ่อปราบยากเหมือนกัน
参る。
久方ぶりよな。そう
โหดมากพ่อ
親は絶対逆らうことは許されん。
โอ้โห
守れておらん。
โอ้ย ขอเติมเลือดก่อนพ่อ ทำไมผมแพรี่พ่อไม่ติดเลยเนี่ย ลดเกรดนิดนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห หนึ่งอัคระไปเลยพ่อ อือหือ อือหือ กันแล้วทำไมไม่โดนเนี่ย โอ้ย โอเค พ่อเก่งมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
待ってくれ、バカめ。
โดดนะครับอย่างนี้โดดนะครับพ่อพ่อ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ เติมเลือดไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหติดพิษ ผมไม่รู้จะชนะพ่อหรือเปล่านะครับโอ้ อันนี้ใช้บัฟอะไรไม่ได้เลยนะครับ เมื่อไหร่จะเติมเลือดได้เนี่ย อ๋อได้แล้วครับ ขอล้างพิษด้วยนะครับ น้ำเต้าเหลือขวดเดียวแล้วพ่อยังเลือดลดไปกระจึงเดียว หลบพิษมาก่อนนะครับ อือหือ เดี๋ยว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  เอาไปพ่อ โอ้ย พ่อเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ขอกินลูกกรอนหน่อยครับพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือหืออือหือ ลูกกร โดดหลบควันพ่อก่อน มามาพ่อมา โอ้ย โอเคพ่อ นึกว่าจะเสร็จพ่อซะแล้วนะครับ
見事。
เราก็จะได้ถ้วย Great Shinobi Owl นะครับ ความทรงจำของสงครามยอดนินจาฟุคุโร่ แล้วก็ได้ กิ่งซากุระมาอันนึงด้วยนะครับไม้หอมแห้งของต้นซากุระ เป็นอีกหนึ่ง อย่างที่จะเอามาใช้ในการตัดอมรณานะครับ เปิดจุดวาร์ปกันนิดนึงครับ กดใช้ไปเลยนะครับพลังโจมตีจากท่านพ่อ เราก็จะลงมาเจอ องค์ชายกับเอมะได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็กดเปิดจุดวาร์ปไว้นะครับมันเป็นจุดวาร์ปเก่าที่ ตอนแรกใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม ก็คุยกับเอมะกับองค์ชายหน่อยนะครับ
どうし
や顔を寄せねばわかる。
なんだ。
留飲その
よど
我が留飲よど
あふれ
山消ゆもし。
あお主
はい
お
ま
あ。
しゅおか
เมล็ดน้ำเต้าก็ไม่มีแล้วนะครับ
おかおみ黒おかおみ黒様の不
โอเค
ではまた。
คุยกับองค์ชายนะครับ
お
五分
ふく
切りまクロス
すまおかありが
これを
そう
กิ่งซากุระ
はいこ。
そう。
狼よ、きっとこれが
それは
竜陰の巫女の血。
苦労すですが。
ああ、だが何かひとまず。
บันทึกของโคโช อันนี้เป็นเด็กรับใช้ของทาเครุเขียนไว้นะครับ
さて、
エマ
うん、確かに。
巫女様。
おお、
はい。
そこがよく手に。
เราได้ของมาเกือบหมดเลยนะครับ ทั้งดอกไม้ทั้งหินนะครับ
巫女様。
おお、妙な。
やはり。
そうか。
はい、家具はそうか。
腰、それは、
岩と
うん、まあ、
家具、
ん？
九郎様。
かぐ、それを。狼よ、我が血をエマ殿に。狼よ、我が血をなエマ殿に。
พอบทสนทนาซ้ำแล้วก็มาคุยกับเอมะนะครับ
お主、
はい。
巫女さん、
な、
千不死だ、その他。
そう、確かに。ですが、
不死。
はい、こちら。
บันทึกการตัดสายเลือดมังกร พูดถึงดาบไร้
タケルさ
はい、不思議、留飲の。
คาดนะครับ
ん。若これで巫女。
はい。お伝不思議り。
ああ、巫女。
はい。では。
คือไอเรากับองค์ชายนี่ก็จะไม่รู้เองเลยหรือว่า
狼、
<laughs> ดาบไร้คาดมัน
え、どうじゃった？
不思議にならば。
ใช้ได้นะ <laughs> ต้องไปถามเอมะก่อน
そうか、不思議ならば、
はい、
これ、
ぎゅ。み
狼、
うん。
案ずるな、不思議を。
はい。
すまぬが、目を閉じ。
は。
มีทำพิธีเพื่อให้เรามีกลิ่นหอมนะครับกลิ่นของสุคนธรส
もう良いぞ、狼。
เราจะได้ขึ้นเกี้ยวไป
大事ありませぬか。
หมู่บ้านมินาโมโตะเพื่อไปทะเลหมอกเซนเคียวได้นะครับ
大丈夫。胸のあたりを、これが、何やら、
はい。
どうじゃ。
に皆もその言葉が、あ。
皆タケル様が書き残されていた通り、その皆。
かぐわしく香りの石。
うん。岩戸の奥の腰、節立ちは間近。
御意。
狼よ、
はい。
まずは、そなたは岩戸の奥の。
御意。
แต่ก่อนอื่นเราจะมาสำรวจพื้นที่แถวๆนี้กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะดำเนินตาม questline หลักของเรื่องนะครับ เรามาเก็บไอ้พวก มินิบอสอะไรพวกนี้แถวๆปราสาทกันก่อนนะครับ มันมีมินิบอสใหม่เกิดขึ้นมาช่วงนี้ เข้าทางนี้ก็ได้นะครับ เข้าทางห้องท่านปู่ คุยกับปู่นิดนึงก็ได้
時にお主と串立ちの
切りま
そう迷う。行くかでは。
ข้างล่างก็เหมือนเดิมครับจะมีไอ้เจียวลาตีสู้กับนินจาม่วง สู้กับนินจาม่วงสิ อย่ามาสู้กับฉัน มันไม่สู้กันเองเหรอ ทำไมไม่สู้กันเอง โอเค สู้กันเองแล้ว ปล่อยสู้กันเองครับ เดี๋ยวลาตีตายซะแล้ว โอ้โหยตรงนี้ก็จะมีนักดาบอาชินะนะครับ ใช้แต่ท่าหนึ่งอักขระอย่างเดียวเลยผม ใจร้ายมากฆ่าป้า มีนินจาม่วงอีกแล้ว โอเค พวกที่สู้กันอยู่ก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วนะครับ เราจะไปปราบมินิบอสอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือยักษ์ตาแดง ตอนนี้เรามีท่อพ่นไฟแล้ว ตอนเราสู้ครั้งแรกไม่มีท่อพ่นไฟ วิชาอัคคีเอาอะไรไปแกล้งยักษ์กันดีครับ เอาน้ำมัน มันจะทำให้ไฟลุกแรงขึ้นครับ <laughs> ซาดิสครับ ก็เราสเตลเขาได้หนึ่งชีวิตนะครับ จากการ ปล่อยตัวลงไปตรงนี้นะครับ โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ติดมุม มันติดมุม ว่าแพ้ตัว กิ๊กก๊อกแบบยักษ์ตาแดงนะครับ เฮ้ยกินในนี่ทำไมจะขว้างน้ำมันใส่ซะหน่อย แพรรี่เลย ได้โอสถ วิญญาณแห่งนินจาอีกนะครับ ทำให้ กินน้ำเต้าและเลือดเพิ่มเยอะขึ้น ชีวิตนะครับต้องมาตายกับไอตัว กองแก๊งแบบยักษ์ตาแดงนะครับ
これだけ独り身が続い
ไอ้นี่ย้ายจาก ตรงกลางสะพานมาอยู่ตรงนี้
ということだな。そう。
ค่อยมานะครับทางนี้ไปทางด้านหน้าก่อน พวกทางตรงนี้ก็เป็นทางเก่าที่เราเคยผ่านมาแล้วทั้งนั้นนะครับ แต่จะมีไอเทมเพิ่มขึ้นใหม่ๆอันนี้ก็ทางเก่านะครับ แต่ตอนนี้พวกศัตรูเปลี่ยนไป นี่นะครับ มีเป็นนินจาทหารแดงแทนนะครับ อ้าวเห็นอีก ผมต้องการจะแค่จะไปเปิดจุดวาร์ปนะครับ ได้น้ำมันด้วย แค่จะไปเปิดจุดวาร์ปทำไมต้องมาโดนไอ้พวกนี้รังแกด้วย เราไปฟังว่ามีผู้บุกรุก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ